สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวนี้ test งานก่อนจัดส่งนะครับ ตัวนี้เป็น Switch6 นะครับ Switch6 ก็คือเป็นสวิตช์ที่ใช้กับ เอฟเฟกร้องนะครับตระกูล TC Helicon นะครับVoice Acoustic Play Electric นะครับ Voice Play Perform VG อะไรพวกนี้นะครับที่ สามารถต่อ foot switch แยกได้นะครับ มีเป็นแบบ3แบบ 1 แบบ 2 นะครับ อันนี้ก็สุดที่ 6 สวิตช์นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นลักษณะแนวนอนนะครับ แล้วก็ทำสีดำนะฮะ ทำสีดำแล้วก็สวิตช์ตัวนี้ผมทำเป็นต่างระดับให้นะครับ ต่างระดับให้ว่าเวลาที่วางเวลาเหยียบเนี่ยจะได้เหยียบใช้งานง่ายนะครับ Input อยู่ทางนี้นะครับ Input Jack เนี่ยเราจะต้องใช้เป็นสาย TRS เท่านั้นนะครับ ที่เป็น หัวสเตอริโอแบบนี้เท่านั้นนะครับ แบบที่เป็น TS จะไม่ติดนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานให้เสียบ สวิตช์ไว้ก่อนที่เราจะ on effect นะครับ เพราะมันจะได้อ่านค่าประมวลผลว่าตอนนี้มีสวิตช์เสียบแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรา on effect ก่อนแล้วเสียบสวิตช์ที่หลังเนี่ยบางทีมันอาจจะ นิดนึงนะครับ อาจจะต้องปิดและเปิดใหม่นะครับ นี่เดี๋ยว on effect นะครับ แล้วก็เดี๋ยว test ให้ดูนะครับว่าตัวนี้ใช้งานได้นะครับ ปกตินะก่อนจะส่งนะครับ ไม่มีสวิตช์เสียนะครับ อันนี้ผมใช้กับตัว Perform VG นะครับ เป็นของ TC เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ในแต่ละรุ่นในแต่ละ อุปกรณ์ที่มีเนี่ยก็จะต้องเอาไป setting ตาม manual นะครับของรุ่นนั้นๆนะครับ แต่ละรุ่นจะ setup ไม่เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ตัวที่เป็น preset ที่เซตเอาไว้นะครับ อันนี้สวิตช์ใช้งานได้นะครับ ทุกปุ่มนะ นะครับ เดี๋ยวจะ save ให้ดูนะครับ เป็น บางปุ่มนะครับของตัว Perform VG นะครับ ลักษณะการ save ก็คือให้เรากดค้างไปที่ Effect นะครับที่เราต้องการจะ save นะครับ กดค้าง ไม่ใช่นะครับ โทษที กดค้างไปที่สวิตช์นะครับ แล้วก็ไปจิ้มที่ Effect ที่เราจะต้องการ save นะครับ สมมุติว่าผมอยากได้สวิตช์หนึ่งเนี่ยเป็น Harmony นะครับ ผมก็กดค้างที่สวิตช์นะครับ แล้วผมกดที่ Harmony นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับตอนนี้ตอนแรกที่เป็น Reverb เนาะ ตัวนี้มันเปิดปิด Reverb ก็กลายเป็นเปิดปิด Harmony ไปแล้วนะครับสวิตช์ตรงนี้ นะครับ ผมต้องการให้เปิดปิด Reverb ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น Reverb ฝั่งนู้นเนาะ สวิตช์นี้นะครับ ต้องการให้มาเปิดปิด Reverb ฝั่งนี้นะครับ กดค้าง แล้วกดที่ Reverb แล้วปล่อยมือนะครับก็มา control ที่ตัวนี้แล้ว นะครับ ก็คือแต่ละ รุ่นมันก็จะมีการ save ที่ไม่เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้อาจจะ save ง่ายหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจสั่งทำนะครับ สวิตช์3สวิตช์2สวิตช์1นะครับของ TC รูปแบบกล่องก็จะมีจำกัดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นกล่องที่เขาปั๊มมาจากโรงงานนะครับ ก็เลยจะ มีที่มันจำกัดจำกีหน่อยเนาะ บางทีไซส์หรืออะไรมันอาจจะใหญ่นะครับ บางทีก็อาจจะเล็กไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจัดบอร์ดแล้วมันโอเคไหมถ้าโอเคก็สอบถามสั่งทำมาได้นะครับผม ยังไงวันนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม